คุณออมคะ ถ้าขืนยังเสียงดังอยู่แบบนี้ คุณท่านจะหัวใจวายเอานะคะ
ได้ เดี๋ยวฉันออกไปดูเอง
คุณท่านคะ คุณท่านต้องไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่งั้นคุณเดี่ยวลูกอกตัญญูของคุณท่านจะได้มรดกไป
คนเดียว ทำอะไรกันคะ คุณพ่อป่วยอยู่นะคะคนเดียว
ก็เรารู้ว่าคุณพ่อป่วย ก็เลยอยากจะช่วยไง
ช่วยเหรอ นี่ คุณพ่อยังไม่เสียเลยนะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
ที่เราทำแบบนี้ เพราะมันเป็นวิธีการหนึ่งที่เราอยากจะช่วยคุณพ่อจริงๆ เขาเรียกว่า หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
อย่านะ ก็รู้อยู่ว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจ นอนไม่ได้สติ ทำอะไรกัน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้เจตนาของพวกคุณนะ
ทำเป็นพูดดี แล้วเจตนาเธอล่ะ เธอก็ไม่อยากให้คุณพ่อรอดเหมือนกัน เพราะเธอหวังจะฮุบสมบัติไง
ฉันน่ะเหรอคิดแบบนั้น ฉันขอเตือนคุณไว้เลยนะคะคุณเดี่ยว ว่าทำแบบนี้มันคือการแช่งคุณพ่อของตัวเองนะคะ
โอ้ยแม่ลูกกตัญญูลืมไปแล้วเหรอว่าเธอมันก็แค่ลูกบุญธรรม
ใช่ แกมันเป็นแค่ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม ใช่ปะ ใช่แหละ ลูกบุญธรรม
ใช่ด้วย ลูกบุญธรรม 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 ลูกบุญธรรม
คุณแม่คะ จัดการเลยค่ะ
ได้เลยลูก
อย่านะ
คุณเดียว
จะไปไหน
ไป ทำแบบนี้คุณพ่อจะหัวใจวายนะคะคุณเดียว
ใครบอกล่ะ ฉันกำลังจะทำให้คุณพ่อฟื้นต่างหากล่ะ คุณแม่ครับ จัดการเลยครับ
อย่านะ
ได้เลยลูก
คุณท่าน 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 คุณท่าน
เย้ เรียบร้อยลูก
คุณออมคะ คุณท่าน คุณท่าน
คุณพ่อทำไมคุณฟ้า
คุณท่าน เสียแล้วค่ะคุณออม
คุณพ่อ
เห็นไหมแม่บอกแล้วรูปนี้ยังไงก็ต้องได้ใช้
พ่อ ทำไมพ่อจากผมไปเร็วจังเลย
แม่ หนูสงสารพี่เดี่ยวจังเลย
ไม่เอา พ่อ
พ่อสามี
คุณเดี่ยวคะ
ครับ
คุณเดี่ยวต้องไปเซ็นเอกสารที่นิติเวชด้วยนะคะ
ไม่ไป ฉันนัดกับลุงทนายไว้แล้วจะคุยเรื่องมรดก
มรดก มรดกของใครไม่ทราบคะคุณเดี่ยว
ก็มรดกของคุณพ่อฉันนะสิ นี่อย่าบอกนะ ว่าอยู่ใกล้ชิดคุณพ่อ แล้วฝันว่าคุณพ่อของฉันจะยกมรดกให้กับเธอ
เท่าที่ฉันรู้มานะ คุณพ่อสามีของฉันถ้าไม่ได้ทำเอกสารพินัยกรรมไว้ ตามกฎหมายแล้ว มันต้องตกเป็นของพี่เดี่ยว
จริงค่ะที่คุณท่านไม่ได้ทำเอกสารพินัยกรรม แต่คุณท่านได้ถ่ายคลิปวิดีโอสั่งเสียเรื่องพินัยกรรมไว้แล้วค่ะ
ตอนนี้ฉันมีสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันขอประกาศว่า ทรัพย์สินมรดกของฉันทั้งหมดที่มี ขอยกให้กับหนูออมสิน ลูกบุญธรรมของฉัน แต่เพียงผู้เดียว
เป็นไปไม่ได้ คุณเดียวอย่าไปเชื่อมันนะคะ
ไม่เชื่อก็ตามใจนะคะ แต่คนในคลิปคือคุณพ่อจริงๆ
ไม่จริง แกตัดต่อ ถ้าไม่ตัดต่อ แกก็ต้องวางยาคุณพ่อ ยังไงฉันก็ไม่ยอม พ่อของฉัน ยังไงมรดกทั้งหมดมันต้องเป็นของฉัน
แกจำได้ด้วยเหรอ ว่าฉันคือพ่อของแก
พ่อ
ไม่ต้องกลัว ฉันยังมีลมหายใจอยู่ ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกแกคิด
คุณพ่อ แล้วคุณพ่อทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อพิสูจน์ว่า ลูกอกตัญญูในโลกนี้ มันมีจริง
คุณท่าน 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 พร้อมแล้วค่ะคุณท่าน
ตอนนี้ฉันมีสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันขอประกาศว่า ทรัพย์สินมรดกของฉันทั้งหมดที่มี ขอยกให้กับหนูออมสิน ลูกบุญธรรมของฉัน แต่เพียงผู้เดียว
แล้วเราจะทำยังไงต่อคะคุณท่าน คุณท่าน เสียแล้วค่ะคุณออม
คุณพ่อ
คุณพ่อ ผมขอโทษคุณพ่อ ผมผิดไปแล้ว ผมมันไม่ดีเองอภัยให้ผมด้วยนะคุณพ่อ
ตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหมดมันไม่ใช่ของฉันแล้ว มันเป็นของหนูออม
อะไรกันเนี่ย ลูกแท้ๆไม่ได้สมบัติสักชิ้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิบีม เลิกกับมันไปเลย
ไม่นะบีม เดี๋ยวพี่ออกไปหางานทำได้บีม
ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปลูกไป
บีม บีม บีมไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่แหละนะที่เขาว่าสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
จำไว้นะคะ ถ้าเป็นลูกที่ดีไม่ได้ ก็อย่าเป็นคนเลวร้าย ถึงขั้นสาปแช่งให้พ่อแม่ตัวเองต้องสูญเสีย เพื่อแค่อยากได้ทรัพย์สินเงินทอง เพราะบางอย่างเมื่อทำลงไปแล้ว มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ
นี่จ้ะหกห่อสี่สิบบาท
โอนจ่ายได้นะคะพี่
ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบใจจ้า อันนี้
ครับ
อุดหนุนอีกนะ ขนมใส่ไส้จ้า ขนมใส่ไส้
ขนมใส่ไส้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะคะ สองห่อยี่สิบค่ะ
ขนมใส่ไส้ไหมจ้า ขนมใส่ไส้
ทำไมแม่ค้าเข้ามาขายของในโรงอาหารบริษัทเราได้ล่ะ
เออ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะผู้จัดการ
ไปจัดการให้หน่อยสิ ไล่มันไปขายที่อื่น วันนี้ท่านประธานจะเข้ามาเยี่ยมบริษัท ฉันไม่อยากให้มีทัศนียภาพที่ไม่ดี
เอาผู้จัดการไม่จัดการเองล่ะคะ
ฉันต้องรีบไปคุยกับคุณวัน คุณวันเข้ามาแล้ว ไป ไปเคลียร์ซะ อย่าให้เสียชื่อลูกสมุนฉันละ
ค่ะผู้จัดการ
อ้าวป้า สอดไส้ไหมจ๊ะสามห่อยี่สิบ
ทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
อ่ะหรือว่าจะลองชิมดูก่อนก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าอร่อยจริง ให้ชิมอันนึงแบบไม่คิดตังค์เลย
ไม่กิน
แม่ ป้าผลักแม่หนูทำไมคะ พูดจากันดีๆก็ได้นี่
ฉันพูดดีไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่ใช่นางเอก แต่ฉันเป็นนางร้าย <laughs> ไป ออกไป
ทำไมป้าถึงทำแบบนี้ล่ะคะ หนูกับลูกก็แค่แม่ค้าหาเช้ากินค่ำทำมาหากินตามประสาแม่ลูก ป้าอย่าไล่หนูเลยค่ะ
แต่ฉันต้องไล่ เพราะมันเป็นคำสั่งจากเบื้องบน ผู้จัดการฉันไม่ชอบที่มีแม่ค้าเข้ามายุ่งย่ามในบริษัท เขาเหม็นกลิ่นสาบคนจร
ถ้าเป็นแบบนั้น พวกเราไปขายที่อื่นก็ได้ค่ะ ไปลูก ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้เราขาย
ค่ะแม่
ดี หาบมาแล้วก็หาบไปให้หมด อย่าให้หลงเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว เอาเอาให้ว่อง
ค่ะค่ะ เปิดประตูลูก
แม่คะ ทำไมคนมีเงินเขาใจร้ายกันจัง
มันไม่เกี่ยวกับมีเงินหรือไม่มีเงินหรอกลูก คนเรามันไม่เหมือนกัน ในสังคมเรามีทั้งคนดี คนไม่ดี คนแล้งน้ำใจ คนมีน้ำใจปะปนกันไป เดี๋ยวโตขึ้น หนูก็ต้องเจอคนอีกหลายรูปแบบนะลูก
เหรอคะแม่
ใช่จ้ะ แต่ไม่ว่ายังไง หนูก็ต้องเป็นคนดีนะรู้ไหม
ค่ะแม่ หนูจะเป็นคนดีค่ะ
ดีมาก ไปลูก เราไปขายต่อดีกว่า
แม่ แม่ แม่เป็นไรคะ ไหวไหม
แม่หน้ามืดลูก เหมือนจะเป็นลมเลย สงสัยอากาศมันร้อนเกิน
งั้นแม่นั่งพักก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูไปขายต่อให้
แต่ว่า
นะคะแม่ หนูขายได้ หนูเป็นลูกแม่ค้านะคะ
โอเคลูก แต่หนูอย่าไปขายในที่ที่เขาไม่ให้ขายนะ
ค่ะแม่
ไม่ทราบว่าท่านประธานจะเข้ามาช่วงไหนเหรอคะเลขาวัน
วันไม่แน่ใจอะค่ะ เห็นท่านบอกว่าจะเข้ามาหลังประชุมเสร็จ คุณหยกถามทำไมเหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะหยกถามเฉยๆ ถ้างั้นเชิญคุณวันตามสบายเลยนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ถามหยกได้เลยค่ะ
ค่ะ ฉันว่าจะไปเดินดูบริษัทสักหน่อย
อ๋อค่ะ งั้นให้หยกไปด้วยไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเองค่ะ
ค่ะ
ขอตัวนะคะ
นี่ค่ะพี่สี่สิบบาท
ขอบใจจ้าอ่ะ นี่ไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณค่ะพี่ ว่าแต่หนูเข้ามาขายในนี้ จะไม่โดนว่าหรอคะ
ไม่มีใครว่าหรอก พี่อนุญาตแล้ว ขอให้ขายดีๆนะ
ค่ะพี่
เอะ ตะวันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ทำไมรู้สึกเป็นห่วงแปลกๆ ไปดูลูกหน่อยดีกว่า
ที่ฉันสั่งให้ไปจัดการเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะผู้จัดการ
ขนมใส่ไส้ค่ะ ขนมใส่ไส้
ป้า ฉันบอกให้ไล่มันออกไปตั้งนานแล้วไง ไงมันเข้ามาขายถึงในนี้ได้
ป้าไล่มันออกไปแล้วนะคะผู้จัดการ สงสัยมันอยากจะลองของ
นี่เธอ คำพูดของฉันไม่มีความหมายเลยหรือไง ฉันบอกว่าไม่ให้มาขายในนี้ จะเสนอหน้ามาขายทำไม
แต่ว่า
ไม่มีแต่ เธอรีบหอบขนมของเธอไปขายที่อื่นเลยนะ จะไปขายที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ตรงนี้
ทำไมพี่ไม่ให้หนูขายที่นี่ล่ะคะ
ถามเหมือนเด็กไม่รู้จักโตที่ผู้จัดการไม่ให้ขายเพราะว่าเดี๋ยวท่านประธานมามันจะดูไม่เจริญหูเจริญตา มันจะทำให้ผู้จัดการถูกตำหนิเอาได้
แต่ขนมนี้ เป็นขนมที่สืบทอดมาจากยายทวดของหนู พวกพี่ๆลองชิมกันก่อนไหมคะ ถึงไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ
ขนมพวกนี้ไม่มีใครเขากินกันหรอก ใช่ไหมคะผู้จัดการ
ใช่
ไป ขนสัมภาระออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ได้หรอกค่ะป้า มีคนอนุญาตหนูแล้ว
อนุญาต ใครอนุญาตเธอ อย่ามาโมเมน่ะ ไปป้าจัดการ
ค่ะผู้จัดการ พูดดีๆแล้วไม่ฟังเองนะ ขนมใส่ไส้เหรอ เอาไปขายที่อื่น
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิคะ ทำไมข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้
ท่านประธาน
ขนมใส่ไส้ หนู
คะ
ขนมใส่ไส้นี้หนูทำเองเหรอลูก
เปล่าค่ะ คุณแม่หนูเป็นคนทำค่ะ
แม่ แล้วแม่หนูชื่ออะไรลูก
ท่านคะ
แม่หนูชื่อว่าอะไรลูก
แม่หนูชื่อ
ตะวันลูก
แม่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ลูกหมู
พ่อ พ่อ
หนูหายไปไหนมาลูก พ่อตามหาหนูตั้งนาน
หนู หนูแค่รู้สึกผิดที่ไปมีลูกกับคนที่คุณพ่อไม่ปลื้ม หนูกลัวคุณพ่อเกลียดหนู หนูก็เลย ออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองค่ะ
โถ ลูกหมู พ่อไม่เคยเกลียดหนูนะลูก ตั้งแต่หนูหายไป พ่อก็ออกตามหาหนูตลอด และบริษัทนี้ พ่อก็เปิดเพื่อที่จะต้อนรับขวัญหลาน มาหาตาสิลูก
ไปหาตาสิลูก
สวัสดีค่ะคุณตา
ดีลูก
เออ แม่ค้าคนนี้เป็นลูกสาวของท่านประธานจริงๆเหรอคะ
นั่นสิคะ ไม่ใช่ล้อเล่นใช่ไหมคะ
ไม่ได้ล้อเล่นหรอกค่ะ คุณลูกหมูคือลูกสาวคนเดียวของท่านประธาน และเป็นทายาทคนเดียวของ แอล เค ที Group
เราตกที่นั่งลำบากแล้วค่ะผู้จัดการ
ขอโทษนะคะ คุณลูกหมู
ป้าก็ขอโทษนะคะ
พวกเธอนี่นะ น้ำใจไม่เคยมี ความดีไม่เคยทำ ไป เก็บข้าวของออกจากบริษัทฉันไปซะ ฉันไล่พวกเธอออกทั้งคู่
ไล่ออกผู้จัดการคะป้าโดนไล่ออก
ฉันก็โดนไล่ออก
ไม่น่าเป็นนางร้ายเลย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูก
จ้ะพ่อ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก